อาจารย์มีแนวแนวทางการจัดการผู้ปกครองยังไงดีครับบางทีโค้ชสอนเนี่ย ผู้ปกครองเก่งกว่าโค้ชครับผู้ปกครองมาสอนต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ถามว่าคุณจะเป็นผู้ปกครองแล้วคุณจะเป็นโค้ช
ถามครับ
ถ้าคุณเป็นโค้ชคุณ
เอาความเป็นจริงมาถามได้ดิพี่
เออถ้าคุณเป็นโค้ชคุณก็ต้องไปสอนเองเฮ้ยอันอันนี้อันนี้เรื่องถูกนะคือทุกคนมีปัญหาอย่างนี้แต่ทุกวันเนี่ยพี่ไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว เพราะว่าหนึ่ง อาวุโสพี่ได้ สมัยก่อนพี่เด็กๆพี่อายุน้อยกว่าผู้ปกครองพี่ก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าดีกรีหรือความน่าเชื่อถือพี่ไม่เพียงพอ
อืม
เจเข้าใจความหมายไหม
อืม
ถ้าดีกรีหรือความน่าเชื่อถือพี่เพียงพอพี่ก็จะพอคุยกันได้แต่มาปัจจุบันเนี่ยพี่อาวุโสกว่าผู้ปกครองบางคนเป็นน้องเรา
ครับ
ประสบการณ์ ประสบการณ์อะไรเรามากพอเราก็จะพูดง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นต้องให้เขาแยกแยะให้ชัดเจนว่า สิ่งที่คุณเป็นเนี่ยนะคุณต้องดูบทบาทหน้าที่ของคุณคุณถ้าถ้าคุณรู้รู้จริงอ่ะคุณเอาลูกมาเรียนกับเราทำไม พูดตรงๆนั่งคุยกัน เราไม่ใช่ว่าเราไม่รับฟัง แต่เราเป็นโค้ชอ่ะ คุณเป็นโค้ชอ่ะคุณเป็นเป็นคนจัดการอ่ะถ้าคุณคิดว่าที่อื่นมันจัดการดีกว่าเราคุณโอเคเลยคุณเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นอยู่ไปก็เป็นปัญหาเรา พูดตรงๆเราต้องทำใจให้ได้เราจะสอนมันมาเก่งแค่ไหนก็ตามผู้ปกครอง over action เมื่อไหร่ก็โอเคทางใครทางมัน มันคุมกันไม่ได้ เรากลับไปบ้านคุณจะรู้ได้ไงว่า เขาจะไปคุยกับลูกเขายังไง พี่บอกเลย ไอ ดี ที เอฟ สอนเลยนะ รู้ไหมเจ้าของนักกีฬาตัวจริงคือใคร รู้ไหม เจ้าของนักกีฬาตัวจริงคือใคร คือพ่อแม่นะเว้ยไม่ใช่เรา เด็กไม่มีไม่มีเราได้เว้ยมาเปลี่ยนโค้ชได้แต่มันไม่มีพ่อแม่ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือหนึ่งทำความเข้าใจกับผู้ปกครองแล้วสร้างความน่าเชื่อศรัทธาให้เขาให้เขาเกิด
ใช่ๆ อืม
และก็
อืม
เขาต้องให้เกียรติเรา เขาต้องให้เกียรติเราเขาอาจจะยุ่งด้วยความเผลอหรืออะไรก็ตาม บอกเขาใจเย็นๆ แต่มันต้องอยู่กับเราถ้าคุณ control ตรงนี้ไม่ได้คุณทำไม่ได้เพราะมันมีสามส่วนที่จะต้องไปด้วยกันคือ
อืม
นักกีฬาผู้สอนผู้ปกครองและยิ่งต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้มันแยกกันไม่ออก มันแยกกันไม่ออกแล้วที่มันคือถ้าคุณสอนแล้วคุณรับตังค์ด้วยนะผู้ปกครองบางคนมองเราเป็นลูกจ้างเลยนะเว้ย มองเราเป็นลูกจ้างอ่ะเราไม่ใช่โค้ชอ่ะถ้าเป็นพี่พี่ผมไม่สอนหรอก ลูกจ้างผมไม่ใช่จ้างผมเป็นโค้ชถ้าผมไม่ดีคุณเปลี่ยนโค้ชเลย มีโค้ชที่เก่งๆเยอะ ไม่ได้โกรธกันด้วยเข้าใจเก่งแล้วก็ไปได้ไม่เป็นไร เพราะนั้นเขาจะอยู่กับเราเขาต้องอยู่ด้วยความเชื่อมั่นและเขาต้องศรัทธาในตัวเราถึงแม้ว่า เขาจะไม่ศรัทธาสู้ถ้าคุณเห็นว่าเราไม่ดีนะคุณเราทำไม่ถูกนะคุณไม่ต้องพูดคุณเอาเด็กออกไปเลยดีกว่าง่ายกว่าที่จะมาจุกจิกจุกจิกต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้เราทำงานง่ายกว่า ถูกไหมแต่เราต้องตัดใจให้ได้
ควบคุม ควบคุมง่ายกว่า
ควบคุมง่ายกว่า แล้วพอคุณคุณเกิดเคสนี้นะเดี๋ยวเคสอื่นแม่งรวนไปหมดเลยคนอื่นก็จะเป็นอย่างนี้ พังครับสุดท้าย
คือระบบ ระบบเสีย ระบบเสีย
ถูก เขาต้องชัดเจนในเรื่องบทบาทและหน้าที่เขาต้องรู้ เพราะนั้นเราบอกเลยว่าถ้าคิดว่าผมไม่ดีนะ คุยกับผมคุยกับผมดีกว่า คุยกับผมตัวตัวดีกว่าไปคุยกันต่อหน้าเด็กต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ แล้วเราห้ามไม่ได้ด้วยลับหลังเป็นไงถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ย้ายโค้ชก็ได้นะครับผมไม่ได้โกรธ เพราะผู้ปกครองเพราะเจ้าของตัวจริงคือผู้ปกครอง